สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Bell Ksr นะครับผมก็วันนั้นนะครับผมที่รีวิวมี Mio ฟีโน่ไปนะครับผมฟีโน่แล้วก็มีคนบอกว่าหา Mio สองตามารีวิวบ้างนะครับผมวันนี้จัดให้เลยครับผมเดี๋ยวเราไปดู Mio สองตากันบ้างนะครับผมต้องบอกเลยว่าคันนี้อะไหล่แท้ทั้งคันเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปพบกับน้องคนที่รีวิวกันครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ เบสครับ
เบส วันนั้นเราก็เจอกันที่นครนะครับผม
ครับใช่ครับ
เบสวันนี้รถที่จะพามาดูอ่าเป็นของ
เป็นของพี่ครับ
ของพี่
ครับ
ครับแล้วพี่เขาไม่ได้ออกกล้องเองนะ
ครับพี่ก็ไปเก่งนก
ไปแข่งนก <laughs> แล้วให้เบสรีวิวเองนะครับผมแล้วรายละเอียดเบสพอจำได้ไหม
ครับ พอจำได้ครับ
พอจำได้นะโอเคเบสคันนี้เป็นรถ
Mio ตัวเก่าครับ แปลงเป็นตัวใหม่
มี Mio ตัวเก่า
ครับ
แปลงเป็นตัวใหม่
โดยกล้วยกล้วยตองตา
ไฟสองตา
ครับ
มันแปลงได้เหรอเนาะ
แปลงได้ครับ
โอ
แปลงโดยวินัยเซอร์วิส
้ แปลงโดยน้ำวินัย
ครับ
แล้ว มันแปลงนี่คือเอาง่ายๆคือชุดสีไม่ตรงกันแน่นอน
ครับไม่ลงกัน
แล้วชุดสีนี้เจ้าของไปเบิกมา
เบิกใหม่ครับ
ทั้งหมดเลยเหรอ
ครับทั้งหมดทั้งกลวยหน้ามี
มีอะไรไหมน้องเจ้าของไปเบิกอะไรมาบ้างเอาว่ามาเลย
มีกลมกลวยหน้า
ครับโคมไฟหน้า
มีไม้
ไม่
จุดไม้แล้วก็กลมกลวยท้าย
ไฟท้าย
แล้วก็จุดสีโบจุกจิกเนี่ยครับ
บัง ก็คือเอาง่ายๆทั้งคันเลยเท่าไหร่ครับ
ทางการเลยครับ หมื่นกว่า
หมื่นกว่า
ครับ
โอ้โหก็เท่ากับว่าต้องเบิกทุกชิ้นเลยเพราะว่าตัวตัวเก่านี้ก็ไม่มีอะไรตรงกันเลย
ครับต้อง ครับไม่มีอะไรตรง
โอ้โหหมื่นกว่าเลยนะ
ครับ
อันนี้แค่ชุดสีนะ
ครับแค่
ไปดูอะไรกันดีกว่า
ครับ
มาเบสเอาข้างบนก่อนเลยฝาปั๊ม
มี วาปั๊มอ่าเอ็น
แอน แท้ไหม
แท้ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย
พันกว่าบาทครับเพิ่งซื้อมา
โอ้โห โหดนะโหดนะคันนี้นะครับผมต่อไป
แล้วก็มีปั๊มเบิร์นตานดำ
เบส ฐานดำแท้
เตะ จามบาน่า
สามพันห้านี่ต้องบอกก่อนว่าคันนี้แท้หมดเลยไหม
ครับ
ยกกันเลยไหม
ยกกัน
ยกกันเลยนะสามพันห้าโอเคครับเบส
จามบาน่า แล้วก็ประกับไอ
อาร์ เอ็มแท้ไหม
ไอเตะครับเจ็ดพัน
โอ้ ฮะ
มือสอง
เจ็ดพัน
ครับ
มือสอง
ครับ
แล้วถ้ามือหนึ่งอะ
น่าจะหมื่นกว่า
หมื่น หมื่นกว่า <laughs> โอ้ยประกับ อาร์ เอ็ม มาอยู่ในฟีโน่ Mio นะ
ครับ
โอเคครับผมอันนี้ปอกเล่งก็คือ อาร์ เอ็ม เลย
ครับไอ
มาเลยนะ
มาทางนี้
ครับผมแล้วก็น้องเบสนี่อะไรเอ่ยนี่
อ่าชวิตออฟรันครับ
ออฟรันของของอะไรวะเนี่ยของโดมิโน่ไหมแท้ไหม
โดมิโน่ครับ ไม่เตะครับ
ไม่แท้นะอ๋อโอเค
สามร้อยกว่าบาท
สองร้อยกว่าบาทแล้วก็มาดูประกับน้องเบส
อ่าอันนี้วิว
อันนี้เวลแท้ไหมตัวนี้
ครับ ไม่ไม่เตะ
ไม่แท้นะ
ครับ
โอเค
ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท
เก่งกี่ร้อยนะ
เจ็ดร้อยกว่าบาท
เจ็ดร้อยกว่าบาทเนาะโอเคไม่เลยนี่คือเบิกใหม่หมดเลย
เบิ้งเบิ้งไม่หมดครับ
แท้แท้ไหมน้องโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะศูนย์โล
เตะเตะ กลับได้จำ
ศูนย์โลเลยอันนี้มองไม่เห็นเลย
กลับ กลับกลับจากร้านไปบ้าน
วันนี้ไง แค่นั้นโอ้โหครับผมแล้วก็น้องมาดูกันสะบัดหน่อย
ประมาณสามโล แล้วก็การระบาดโอลินครับ
โอลินแท้ด้วย
เตะ ครับ
โอ้โหหูเลื่อนตัวนี้เท่าไหร่
หมื่นปันครับ
หมื่นพัน
ครับ
โอ้โหเจ้าของเจ้าเจ้าของอายุเท่าไหร่นะน้องเบสเราๆอายุสิบเก้า
อายุอ่าสิบเก้า ครับ
จริงดิ
ครับ
ไม่ธรรมดาเว้ย
ครับ
โอเคใช้งานได้จริงนะ
แจ้งได้
แท้มันต้องใช้งานได้แน่นอนเลี้ยวสุดไหม
เรียสุดครับ
สุดนะ โอเคมาน้องเบสมาดูข้างล่างหน่อยมาครับผม
ข้างล่าง
ข้างล่างคันนี้ทำอะไรบ้างครับ
มี สายอื่นครับ
สายอื่นแท้ไหม
ครับ เตครับ
แท้อย่าบอกนะว่าแท้ตั้งแต่นี้ยันนี้เลย
แล้วก็ ใช่ครับ วาล์วปลดด้วย
วาล์วปลดของอ่าอ๋อสตาร์บัคเหรอ
สตาร์บัค
เส้นนี้เท่าไหร่
แปดพันครับ
แปดพัน
ครับ
โอ้เจ้าของคิดอะไรอยู่เนี่ย
แปดพัน แล้วก็มีปั๊มด้วง
ครับผมด้วง
ด้วงตัวนี้หมื่นสามครับเต
หมื่นสามแท้ด้วย
ครับ เตครับ
โอ้โห โหดว่ะเจ้าของ
ก็มี
<laughs> เกือบแสนแล้วมั้ง
โจ๊กโจ๊กเบิก
โชคเบิก
ครับของฟีของของฟีโน่ครับเบิกใหม่
เบิกใหม่หมดเลยเหรอ ของฟีโน่
มีเกณฑ์มีจับลิงเบิกใหม่ด้วยครับ
มาใหม่หมดเลยยกชุดเลยเนาะ
ครับยกยุทธครับ
โอเคดุมดุมหน้าเป็นของอะไรเนาะ
แล้วก็ เป็นดุมโยกครับ
ดุมย่อด้วยตัวนี้ดุมย่อหน้านี่เท่าไหร่เนาะ
ครับ ประมาณพันกว่าบาท
พันกว่าบาทนะหน้าอย่างเดียวนะ
ครับ หน้าอย่างเดียวไม่รวมหลัง
ไม่รวมหลังนะโอเคครับผมจาน
จานได้ทองครับอันนี้ของตลาดทั่วไปสองพันกว่า
จานไส้ทอง สองพันกว่าเนาะ
ครับแล้วก็ไล่
แต่ถ้าเป็นของแท้ หมื่นหมื่นกว่านะ
หมื่นหมื่น ไอ้นี่แล้วก็ไล่น็อต น็อตเลดครับ
ได้น็อต มีเก็บน็อตเนาะ หมดเลยโอเคอ่ะน้องเบสแล้วก็ขอบล้อที่เป็นของ
เก็บน็อตเลด กองอ่าโมรัดครับอาคอน
มูลาด ล้างน้ำไหม
ครับรางน้ำครับ
ล้างน้ำนะตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย
สองพันกว่าบาท
สองพันกว่าบาทเนาะอืมยางหน้าเหรอครับ
ยังหน้าเป็นของ
ไออาร์ซีอีท
ไอ อาร์ซี
อีทไมดัสด้วยนี่ยางโอ้ร้านร้านนี้เล่นยางแข็งนั้นเลยนะ
ครับ แล้วพี่มาครับ
เส้นเท่าไหร่น้องเบสพันไหมเกือบเกือบ
อันนะ ไปเกือบเกือบพันประมาณแปดร้อยกว่าบาทเก้าร้อย
เกือบเกือบพันนะ ไปแล้วกว่าบาทเนาะ
ครับ
โอ้โหคันนี้
ก็ครับ
สุดมากสุดมากโอ้โหอ่ะครับผม
แล้วก็
แล้วก็
เก็บน็อตตัวไปครับ
เก็บน็อตหมดเลยอันนี้คือเบิกหมดเลยที่น้องเบสบอกบอกพี่ว่าหมื่นกว่าบาท
ครับ ใช่ครับ
นะโอเคประมาณนี้อันนี้อันนี้ต้องต้องเบิกด้วยไหมเนาะ
ใช่ครับต้องเบิกด้วยครับ
อ๋อนี่ของใหม่หมดเลยเนาะ อ๋อ โอเคน้องเบสมาดูดูเครื่องหน่อยมา
ตรงไหน เครื่องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อย
ครับ
เห็นไหมเนี่ย
น่าจะ
โอ้โหน้องเบสอะไรแววๆอ่ะน้องเบสเห็นกับพี่ไหมเห็นไหม
เอ็นเลย
เห็นแล้ว <laughs> คันนี้สเต็ปอะไร
โอ้โหจะเก้าครับ
หกหกชักเก้า
ครับ
พูดจริง
คือจริง
โอ้โหแต่ว่าคันนี้เก็บงานสะอาดมากนะคันนี้เครื่องทั้งหมดไปจบจากที่ไหนเนาะ
วินัยใจวิทย์ครับ
ก็คือน้าวินัย
ครับ
จัดได้หมดเลยทั้งเครื่องทั้งแปลง
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าค่าทำเครื่องนี้ กี่หมื่นได้นะเป็นหมื่นไหม
เกือบจำ
เกือบสามหมื่น โอ้ติดแสนแล้ว
ครับ
<laughs> แล้วก็ยังจะมีคอท่อเป็น
ไทเทเนียม
ไทเทเนียมอีกคอคือคอนี่เป็นไทเทเนียม
ครับเตครับ ครับของกูมาใจครับ
กูมหาชัย โอ้โหนี่รอยควันสวยมากเนาะไทเทแท้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเลด
ครับ ครับ ครับ
ครับผมเป็นกูมหาชัยตัวนี้ใบนี้เท่าไหร่น้องเบส
ครับ รวมปลายรวมกอก็เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าเลยเนาะโอ้โหโหดโหดมากคันนี้คันนี้คาบูอะไรนะน้องเบส
ครับ กระบูเอ็นโปรครับ
เอ็นโปนะ
ครับ
มีใบพัดเหมือนเดิมใส่ปกติเนาะแล้วก็อาร์มหลังอันนี้ครับ
ครับ อันนี้พันกว่าบาทครับใช่ครับ
เจาะไหม เจาะเนาะอืมแท้ไหมตัวนี้เนาะ
เตะครับ
แท้นะโอเค
เตะแล้วก็ตรงไป เจาะ
เจาะผมไปเจาะนะโอเคกันร้อนก็แต่ง
การร้อนแต่ง
อันหนึ่งครับผมน้องเบสดุมหลัง
ตุ้มหลังเบิกแล้วก็วินัยกึ่งครับ
คันนี้ นะวินัยกึ่งให้
ครับ
โอ
เบิกมาพันกว่าบาทครับ
้ มันใส่ดุมย่อได้ไหมเนาะ ไม่ได้
ไม่ได้
โอเคอ๋อนี่ยางหลังเป็น ไอ อาร์ ซี Senda Set อืม
ไอ ซี ครับ
Senda ตัวนี้ นิ่มตัวนี้นิ่มมากใช้ดีใช้ดีครับผมน้องเบสแล้วไอ้สายที่เราเห็นนั่นน่ะสายเอินอะไรนั่นน่ะ
เป็นสายระบายครับ
สายระบายสองสายเลยเหรอแท้ไหมตัวนี้
ระบาย ใช่ครับ ตัวนี้ไม่เตะครับแต่ตามท้องตลาดครับ
ไม่แท้ใช่ไหม ท้องตลาดเนาะ โอเคประมาณนี้หม้อกรองอยู่เหมือนเดิมเนาะ
ครับเหมือนเดิม
โอ้แต่ว่าที่พี่เห็นนะบางทีเขาจะใส่แผ่นใสนึกออกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ใส่แผ่นใสนะอันนี้คือใส่ให้แบบสภาพเดิมที่สุด
ใช่หมอกลง ครับ
เนาะโอเคครับน้องเบสเดี๋ยวเดี๋ยวเบาะ
แล้วก็ มี เบาะเอกนาตรง
ตัวนี้ใบเท่าไหร่น้องเบสทั้งลูกไหมเลย
ไม่ครับอันนี้อุ้ม
เอาหุ้มเนาะอ๋อโอเคไฟท้ายคือ
ครับ ไฟท้ายนี่มาชุดเกือบๆแล้วครับ
มาใหม่หมดเลยเนาะ
ครับ
โอ้เปิดโอเคมาน้องเบสแล้วก็โช้คเป็น
มีโจ๊กไว้ริดครับ
ไวเดสแท้ไหม
เตะครับ
แท้ด้วยตัวนี้อีกกี่
สองพันสามครับ
สองพันสามนะโอเคครับผมแล้วพวกไอ้พวกเรื่องเครื่องเฟืองท้ายไล่อะไรนี่คือนานาวินัย
ครับ ไล่เต็มครับ
ไล่เป็นขับเล่นหรือว่าดันโลหรือไงคันนี้
กลับเล่นครับ
ขับเล่นนะ
ครับ
แรงจัด
ใช้งานได้
<laughs> ใช้งานได้นะโอเคนี่พักเท้าเลยน้องเบส
ครับ ไม่แน่ใจครับ
โอ้ โอเคผมแล้วก็ไอ้ขาตั้งค่าขาตั้งคู่เนี่ยน้องเบส
ไอ้นี่เบิกใหม่ครับ
เบิกใหม่
ตัวนี้เบิกใหม่เบิกจากปิงด้วยแต่อันนี้ใช้ของเขา
อันนี้ของเก่าเนาะอ๋อนี่สปริงมันยาวแบบนี้เลยเนาะ
ครับใช่ครับ
อ๋อ โอเคแล้วไอ้เรื่องการการเจาะไอ้พวกนี้นี่น้องเขาเขาเจาะทำไมครับนี่
อ่าเจาะให้ลมเข้าครับ
เอา ไอ้ลมเข้าเหรออ๋อ
ครับระบายความร้อนด้วยมันได้ตกลม
นี่เก็บน็อตชุบหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
ฝาวาล์วอะไรเนี่ยโอ้โห โคตรสะอาดนะน้องคันนี้สะอาดมากสะอาดมาก
ครับ
โอเคเจ้าของเขาเคยพาไปประกวดไหมเนาะ
เคยพาไปครับ
เป็นไง
อ่าก็ได้ติดติดติดอยู่ครับ
ก็ได้อยู่นะ ต้องไปลงรุ่นอ่า
ช่วยอาม
สวยงามเนาะเออใช่ใช่นะโอเคน้องเบสเดี๋ยวเปิดบอร์ดพี่ด้วยไหมไหมมีไหม
ครับ
โอ้โหถังมีเนียมด้วย
ตังนี้ครับ
ถังมีเนียมนี้อีกเท่าไหร่เนาะ
อ่าพันกว่าบาทได้ครับ
อีกพันกว่าบาทเนาะอืมคือของเดิมมันจะอยู่ประมาณนี้ไหม
ประมาณพันสอง ครับ
มันใส่ได้น้อยกว่าเดิมไหมนะ
น้อยกว่าเดิม
น้อยกว่าเดิม
ครับ
โอเคเนาะคันนี้แล้วก็ไอเนี้ยใช้ของเดิมไหมเนาะหรือว่าต้องต้องเปลี่ยนด้วย
เบิกครับเปลี่ยนด้วยครับ
ต้องเบิกด้วยเนาะ
เนี่ยมากับชุดไฟครับ
อ๋อคือมาชุดนี้หมดเลยเนาะ อืมแล้วแบต สตาร์ทรอดไหม
ได้
ต้องสตาร์ทมือหรือว่าต้องช่วยยังไง
สตาร์ทมือได้
รอดเนาะ
ครับรอด
โหดมากอันนี้ อ่ะโอเคน้องเบสปิดปิดก่อน แล้วก็เออลืมนี้เลยมีคลัตช์อีก
ครับ
คลัตช์เป็นของ
อ่าอะไร
T ที ดับเบิลยู เอ็ม ไหมตัวนี้
ที ดับเบิลยู เอ็ม ครับ
ตัวนี้แท้ไหม
เตครับ
เท่าไหร่นี่
ประมาณสี่พันกว่า
สี่พันกว่าเนาะโอ้โหเก็บมากนี่น้องน้องเบสที่เราเห็นกันว่าปกติไอไอเนี้ยถ้าเป็นตรงรุ่นคือมันจะไม่มีนี้ใช่ไหม
ครับมันจะไม่มี
โอ้นี่คือต้องเจาะเนาะ
เพลงหูนะ
แปลงหูเนาะอ๋อแปลงหู
ครับ
โอเคนะครับผม แต่อยู่ตรงนี้เลยอ่าโอเคน้องเบสนี่ติดเครื่องได้ไหม
ใช่ ติดได้ครับ
ติดได้นะจัดมาน้องเบส โอ้โห จัดมาสักหนึ่งผลงานเพลง น็อตหลุด <laughs> โอเคน้องเบส โอ้โห ขึ้นมากขึ้นมากคันนี้โอเคน้องเบสน้องเบสอ่า Facebook เจ้าของรถไหนครับ
อ่าปันตการกงเอื้อครับ
ภาษา
ภาษาไทยครับ
ไทยนะโอเคของน้องเบส
อ่า จาเบสครับ
สเบสสเบส
ภาษาอังกฤษ
เขียนยากหน่อยนะโอเคขอบคุณน้องเบสมากสำหรับการรีวิว
ครับผมครับ
Mio แปลงตัวเก่าเป็น
กับตัวใหม่ครับ
ตัวใหม่สองตานะครับโอเคน้องเบสมากสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ผมครับ